เดิมที่ผมเคยเรียนไปว่าเราได้รับเสื้อพระราชทานพันตัวแล้วเราก็จะทำเสื้อเพิ่มอีกห้าพันตัวแต่ที่นี่ผมก็มานั่งดูแล้วที่ เอ่อ คนลงทะเบียนเจ็ดพันมีเสื้อหกพัน ก็ยังไม่สะใจนะ ก็เลยขอความร่วมมือประสานกับทางองค์กรท้องถิ่น ให้เขามีส่วนร่วมนะครับท่านนายก บุญเลิศท่านนายกทัศนัยก็ตกลงที่จะมาร่วมผลิตเพิ่มอีกพันตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเสื้อ เจ็ดพัน ตัวซึ่งผมเชื่อว่าเพียงพอกับผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม คน เพราะว่าเรายังมีเสื้อของ ฝ่ายบริหารเรียกว่า ทีมงานประมาณสามร้อยตัวซึ่งตรงนี้ผมก็จะจัดสรร นะครับแล้วก็เพื่อจะให้ ได้ครบทุกคนที่ที่ลงทะเบียนนะครับ รวมทั้ง วันนั้นเท่าที่เราคุยกันอย่างไรก็ตามนะ เราจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงวันที่สิบหกสิงหาอาจจะเป็นช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดสิงหาเนี่ยประชุมใหญ่ครั้งซักซ้อม กำหนดการทั้งหลายให้มันชัดเจนเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยผมจะเข้าไปรับเสื้อนะครับรอบแรกกับเข็มแล้วก็น้ำดื่มเนี่ย แล้วก็จะดูว่าจะทำพิธีมอบอย่างไร นะครับตามกำหนดการเดิมของทาง ส่วนกลางก็คือจะให้พันคนแรกที่มีชื่อที่ได้รับเสื้อพระราชทานเนี่ยรับเสื้อและเข็มเนี่ยในวันที่สิบสองสิงหา แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้จะความแน่นอนเนี่ยจะ ขอให้หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่เข้าไปแล้วเดี๋ยวแถลงข่าวข้างหน้าจะมานะครับมาพูดให้พวกเราฟังแต่แน่ๆก็คือว่า ส่วนหลังจากพันตัวแรกเนี่ยเราจะไปแจกในวันที่สิบหกสิงหาแล้วก็จากการ เรียกว่าการปั่นเฉลิมพระเกียรติไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะในโอกาสพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยนะครับเราก็ได้ใช้เส้นทางเดียวกัน แล้วก็เป็นการทดสอบระบบซึ่งเราก็พบปัญหา สองสามอย่างที่เราต้องมีการแก้ไข อย่างหนึ่งก็คือได้คุยกันในคณะกรรมการแล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนที่สตาร์ท คือจุดเริ่มต้นที่เดิมเราจะออกจากศาลากลางแล้วกับสิ้นสุดศาลากลาง เราจะต้องไปเริ่มต้นที่ศูนย์ประชุมเหมือนกับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเพราะว่าด้วยเหตุที่จำนวนคนลงทะเบียนเนี่ย นะครับ เจ็ดพัน กว่าคนเราดูแล้วข้างหน้าศาลากลางสนามเราเนี่ยไม่พอแน่ จักรยานจักรยานแล้วก็ประกอบที่สำคัญที่สุดคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ที่ศูนย์ประชุมเนี่ยเรามีหลังคายาวตลอดแนวที่สามารถจุคนได้หลายพันคนแล้วก็เราสามารถจะจัดวางโต๊ะสำหรับแจกเสื้อจากอะไรที่จะจัดกิจกรรมอะไรในโลกนะฮะเพื่อป้องกันปัญหา ภาวะแทรกซ้อนเรื่องฝนตกได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างไรก็ตามขณะนี้เรากำลังทำหนังสือแจ้งทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอเปลี่ยนสถานที่เริ่มต้นนะครับแต่ว่าที่ที่สุดยังคงเป็นสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับก็จะเหมือนกับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาละ นะครับ แต่ว่าก็เวลาที่แจกเสื้อเนี่ยเราก็จะล่นไปเป็นสักเที่ยงจากเดิมที่เรานัดไว้สิบโมงเพราะถ้าเราจัดระเบียบแล้วเนี่ยเราเชื่อว่า ระเบียบการแจกจ่ายเสื้อเนี่ยถ้าเราจัดให้ดีเนี่ยนะครับก็น่าจะแจกจ่ายได้หมดนะหกพันตัวได้ภายในเวลาสองชั่วโมงนะโดยที่เราจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าเวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมงตรงเนี่ยเราจะปิดการ ลงทะเบียนแจกละ แล้วหมายความว่าใครที่ลงทะเบียนไว้ใน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม คนเนี่ย ถ้าไม่มาบ่ายสองนี่ตัดเลย แล้วในวันนั้นเองคนที่มาเที่ยงที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ใน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม คนอันนี้สำคัญนะอยากให้สื่อด้วยว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในระบบวันนั้นนะครับประมาณเที่ยงที่ท่านมาลงทะเบียนไว้เหมือนเราจองตั๋วเครื่องบินเป็น waiting list นะเป็น waiting list ก็คือเป็นสำรองสำรองไว้แล้วพอบ่ายสองปุ๊บตัดสมมติเราแจกไปหกพันแล้วเหลือพันตัว เราจะเรียก waiting list เนี่ยเรียกบัญชีสำรองเนี่ยมานะมาแจกนะแจกต่อนะครับแล้วก็วันนั้นเราก็ จะมีความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะครับนำขนมนมเนยนำน้ำอะไรนะมาแจกจ่ายมา ให้บริการสำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับวันที่เราปั่นเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเราก็พบว่า เราใช้เวลาเนี่ยนะครับ ไม่เกินสองชั่วโมงนะทั้งไปแล้วก็กลับนะไม่เกินสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันจริงเนี่ยเราออกบ่ายสามกลับมาก็ประมาณห้าโมงเย็น แต่วันวันที่ยี่สิบหกก็โชคดีนิดหนึ่งนะมันก็ฝนปรอยๆอากาศดีมาก ไม่ไม่เหมือนบ่ายสามทั่วไปว่างั้นเถอะ อันนี้วันจริงเนี่ยบ่ายสามทั่วไปเนี่ยจะเป็นยังไงนี่ก็ลองก็ลองดูถ้ายังร้อนนะถ้าเป็นอากาศอย่างนี้อยู่เราก็ไม่ห่วงแต่ถ้าเป็นอากาศร้อนเนี่ยจะจะช้าลงหรือจะต้องพักมากขึ้นอะไรก็ก็ไม่เป็นไรแต่คาดว่า ไม่เกินห้าโมงครึ่งก็คือให้เวลาสองชั่วโมงครึ่งเลย ทุกคณะก็น่าจะมาพร้อม แต่พิธีการเนี่ยเห็นว่ารับไว้ก็คือประมาณสิบเก้านาฬิกาคือทุ่มนึง ก็จะมีเวลาเหลือตรงนั้นซึ่งเราก็ต้องจัดกิจกรรมอะไรเพื่อให้คนได้ มีกิจกรรมระหว่างที่รอ พิธีการนะฮะตอนเลิกนะครับทีนี้ก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนเป็นข้อมูล ต่อเนื่องนะเราก็จะแถลงข่าวในเรื่องนี้ทุกสัปดาห์เพื่อให้เกิดความคืบหน้า ก็อย่างที่เรียนไปก็อยากจะจะฝากกับพวกเราก็คือ การเปลี่ยนจุดเริ่มต้นกับเรื่องเสื้อที่ได้เพิ่มขึ้น กับเรื่องการที่คนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ถ้าไม่มาในวันที่สิบหกเนี่ยนะครับ บ่ายสองโมงเราจะตัดนะครับตัดแล้วเราก็จะให้คนที่ลงชื่อสำรอง ส่วนใครที่ไม่นั่นก็ขอใส่เสื้อสีฟ้ามาแล้วกันวันนั้นก็ขอให้ใส่เสื้อสีฟ้ามาแล้วก็ถ้ารับเสื้อสีฟ้าในวันนั้นก็ไปเปลี่ยนกันเพราะว่าที่ศูนย์ประชุมเองก็ห้องห้องน้ำอะไรก็เยอะนะครับมีที่บริการนะดูแล้วก็ทุกอย่างพร้อมอ่ะสมบูรณ์แล้วมีสถานที่ดีขนาดนี้นะต้องใช้เกิดประโยชน์เต็มที่ อย่างวันนี้เมื่อเช้าเราไปจัด <coughs> วันพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่นั่น ก็ทุกคนก็ดูว่าประทับใจมันกว้างขวางมันสะดวกสบายมันโอ่โถงมันสวยงามมันสมมีสง่าราศีสำหรับการจัดงานต่างๆเพราะนั้นก็เราก็เลยคุยกันในกรรมการว่าก็คงจะ เปลี่ยนจุดเริ่มต้นของ Bike for Mom เป็นที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ เจ็ดรอบพระชนมพรรษาแล้วก็สิ้นสุดที่หน้าศาลากลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางการปั่นมันจะลดลงไปประมาณกิโล เพราะถ้าออกจากนี้ไปไปถึงหน้าก็ประมาณกิโลกว่าก็ก็ลด ก็จากสามสิบสองกิโลเหลือสามสิบกิโลก็โอเคนะ หรืออาจจะสามสิบกิโลเพราะว่าไปไม่ถึงแรกก็ดีมันแค่ราชพฤกษ์วนครับ อย่างไรก็ตามก็อยู่ในระยะที่เหมาะสม นะฮะมีเป็นตะคริวบ้างประปราย นะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ได้รับความร่วมมือดีก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกหน่วย สิ่งที่เราพบข้อบกพร่องในวันนั้นเราก็จะนำมาปรับปรุงนะวันที่ สิบหก สิงหาซึ่งปริมาณคนมันจะมากกว่าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ประมาณ เจ็ดแปด เท่าเนี่ยนะ ก็เรียนว่าเราจะปล่อยเป็นเป็นกลุ่มๆนะ เพราะวันนั้นจะมีปัญหาเรื่อง รถที่มันแทรกไปไล่ตามขบวน สร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับนักปั่นเหมือนกัน มีรถบรรทุกวิ่งตามอะไรเงี้ย ก็ ในวันที่ สิบหก สิงหาเราก็จะไม่ให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ก็จะมีการจัดแต่ว่าเพื่อป้องเพื่อแก้ป้องกันปัญหาเรื่อง การจราจรที่ติดขัดตรงจุดทางร่วมทางแยกก็จะปล่อยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะเหมือนกับส่วนกลางส่วนกลางเขาวางแผนไว้ปล่อยเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มทีละพันทีละพัน แล้วมันก็จะมีช่วงเบรกที่จะตัดให้รถเนี่ยผ่านไปได้ เป็นระยะระยะนะ ครับก็จะมีส่วนที่อยากจะนำเรียน ท่านสื่อมวลชนและที่ที่ ทุกท่านในที่นี้นะว่าเรื่อง Bike for Mom นะครับ